ทุกอย่างนะเคยความศรัทธาความเชื่อที่เหลือก็เต็มไปด้วยปัญหาก็ไปแก้เอาแต่คนที่อยู่เฉยๆแล้วรอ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 เคยตายลูกเดียวเดี๋ยวมาว่ากันจบอันนี้ไม่เอา ผมเรียนน้อยแต่ผมอ่านหนังสือผมฟังมาเยอะก็เหมือนกับเรียนหนังสืออ่านหนังสือเยอะเหลือฟังเยอะๆนะเหลือไปเที่ยวเยอะๆเหมือนเหมือนขุดคลองให้เราใหญ่ขึ้นแต่วันไหนฝนตกพายุเข้าใครคลองใหญ่เป็นคนได้เปรียบรับน้ำได้เยอะแก้ปัญหาได้เยอะ ถ้าเราทำดีมีคนเข้ามาช่วยเรานะเราช่วยเขาเขาช่วยเราเราไม่ได้หวังผลแต่สุดท้ายผลมันมาหาเราเอง สวัสดีครับผมชื่อตัน ภาสกรนทีครับเป็น ซี อี โอ อิชิตันครับ เป็นเด็กบ้านนอกเด็กต่างจังหวัดที่ไม่มีอนาคตหรือไม่หล่อพ่อไม่รวยเรียนหนังสือก็ไม่เก่งไม่เห็นอะไรนึกไม่นึกอะไรเลยถ้าว่าจะมีวันนี้แล้วก็ตอนนั้นเป้าหมายก็แค่เล็กๆอย่าอย่าเหมือนคนอื่นมีรถมีบ้านแค่นี้เพราะว่าตอนช่วงชีวิตของช่วงเด็กจนกว่าผมมาทำงานเนี่ย ที่บ้านผมไม่มีบ้านของตัวเองเช่าบ้านเขาตลอดไม่มีรถของตัวเองคือต้องขึ้น รถรับจ้างอย่างเดียวไม่มีทีวีของตัวเองคือเวลาดูทีวีต้องไปดูหน้าบ้านของคนอื่น แล้วก็แค่แค่อย่าอย่าประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ชีวิตค่อนข้างลำบากไอ้ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เคยทำให้ผมมีวันนี้เพราะว่า มันมันมันมีเขาเรียกนะมีแรงบันดาลใจที่ว่าเราต้อง เราต้องประสบความสำเร็จเราอย่ามีเหมือนคนอื่นที่มีมีรถมีบ้านมี ทีวีมีมีเมียอะไรอย่างเงี้ยนะ มีตังค์มั่งอะไรเงี้ยนะโอเคอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นมองไม่เห็นหรอกแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ด้วยซ้ำไปแต่เป็นคนที่แบบ เป็นคนนักสู้อะชอบทำงานครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนเก่งนะผมว่าเป็นคนที่มองเห็นอนาคตนะการมองเห็นก็คือเนี่ยผมอ่านหนังสือดูหนังฟังเขาคุยอ่านนี่สำคัญมากๆเลยนะ นะอย่าเอาเวลาไปเที่ยวที่บางคนเที่ยวแล้วไม่ได้อะไรผมไปที่ไหนผมเห็นอะไรผมก็สามารถที่จะ นำมาดัดแปลงนะไม่ได้ก๊อปปี้แบบก๊อปปี้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ร้านกาแฟเอสเปรสโซ่ผมดูจากหนัง อิตาลีอ่ะแค่เห็นในหนังผมยังเปิดร้านได้เลยบุฟเฟ่โออิชิถ้าใครเคยอ่านประวัติผมนะผมฟังจากคุณวันชัยจิราธิวัฒน์ นะ ประธานเซ็นทรัลกรุ๊ปเนี่ยเอาให้ผมฟังว่าเขาไป อเมริกาไปกินร้านทูไดผมยังจำชื่อเลยผมยังไม่เคยไปร้านนี้เลยนะแล้วก็เล่าให้ฟังหลังจากนั้นหกเดือนผมเปิดร้าน สี่ถึงหก เดือนเปิดร้านเขายังบอกว่าตกใจมากเลยแทนที่จะลูกเขาจะเปิดใช่ไหมผมเป็นคนเปิดแล้วผมทำได้ดีกว่าร้านที่เขาเล่าให้ผมฟังอีกเอาผมจะมีนิสัยอย่างเดียวนะก๊อปปี้ของของธุรกิจแต่ว่าผมทำได้ดีกว่าเพราะผมจะเติมสิ่งที่ เราอยากได้อะเข้าไป จะขึ้นเวทีแล้วครับ ถ้าทุกคนรู้แล้วผมทำชลบุรีสิบปีแล้วผมจบด้วยเจ๊งนะเพราะว่ามีมีต้มยำกุ้งแล้วผมก็กลับมา กลับมาใช้นี้แล้วมาทำธุรกิจอีกครั้งหนึ่งตอนนั้นผมย้ายมาทำกรุงเทพแล้วผมทำร้านถ่ายรูปผมเป็นเจ้าพ่อร้านถ่ายรูปนะเจ้าพ่อของจริงเลยผมจัดสมรสหมู่ สองพัน คู่ปี สองพัน ผมรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จกับร้านถ่ายรูปแล้วก็ได้กำไรเยอะมากเลยหลังจากนั้นผมก็มาเปิดบุฟเฟ่โออิชิแล้วก็มาทำชาเขียวโออิชินะครับอันนี้คือส่วนที่ผมผ่านชีวิตนะครับ ร้านอาหารของโออิชิตอนนั้นมีประมาณร้อยกว่าสาขายอดขายของโออิชิประมาณ สี่ห้าพันล้านแล้วปัญหาธรรมชาติอันนึงเคยทุกทุกธุรกิจอะบางทีเติบโตเร็วหรือว่าธุรกิจบางทีก็จะมีอะไรว่าอุบัติเหตุนะวิกฤตมาหาเราอันนั้นผมไม่มีประสบการณ์บอกตรงๆแล้วตอนนั้นผมเจอวิกฤตแล้วผมก็เลย หาทางออกไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายผมก็ขายหุ้นให้กับทางไทยเวฟไปแล้วก็สุดท้ายผมก็ขายให้เขาหมดเลย ต้องต้องบอกเลยว่ามันมีสัญญากันนะว่าผมห้ามทำแข่งกับเขาสามปีนะครับ ผมก็ได้ทำงานให้กับโออิชิห้าปีแล้วก็ยอดขายก็ตอนที่ผมออกก็ประมาณเกือบสองเท่าของวันที่ผมขายครับไปแล้วสัญญาแค่สามปีผมทำมันห้าปีไปแล้วด้วยนะครับแล้วผมก็มาทำใหม่ ถามว่ายากไหมยากมากนะครับ แต่สิ่งที่ผมประสบความสำเร็จเคยมีหลักหลักเกณฑ์หรือหลักการหรือว่าทฤษฎีผมหรือวิธีผมประสบความสำเร็จคือผมไม่ทำเป็นเจ้าของคนเดียวเหมือนร้านถ่ายรูปอะผมมีหุ้นส่วนเป็น ยี่สิบล้านเนี่ยมีหุ้นส่วนเป็นร้อยคน ทุกร้านแม้แต่แม่บ้านผู้ช่วยช่างภาพช่างภาพช่างแต่งหน้าเป็นหุ้นส่วนหมดเลย ตอนที่ทำอิชิตันที่ผมประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วก็คือพนักงานร้อยคนเนี่ยมีหุ้นทุกคนกระทั่งแม่บ้าน ทุกคนมีหุ้นสิบเท่าของเงินเดือนผ่อนห้าปีไม่เสียดอกเบี้ยเนี่ยต้องนึกภาพเอาว่าบริษัทนี้ สมมติร้อยคนนะไม่ใช่พนักงานนะครับทุกคนเป็นหุ้นส่วน นะเป็นหุ้นส่วนจริงๆนะ แล้วก็เราตั้งเป้าสามปีเข้าหลักทรัพย์ สุดท้ายเราสามปีเจ็ดเดือนสิบ แปดวันเข้าหลักทรัพย์ได้ ถ้านับตอนหุ้นสูงสุดเนี่ยเท่ากับทุกคนได้โบนัสสองร้อยเท่า คือเขาไม่ได้ทำเพื่อผมคนเดียวเขาทำเพื่อตัวเองแต่ผมพลอยได้ผมได้เยอะนะเพราะผมเป็นหุ้นใหญ่เขาหุ้นน้อยเขาหุ้นน้อยแต่หุ้นน้อยอย่างแม่บ้านได้เงินมาสองล้านอ่ะแม่บ้านมีเงินสองล้านอ่ะโอ้โหมีบ้านซื้อบ้านในต่างจังหวัดอ่ะแค่สี่ห้าแสนก็มีบ้านแล้วใช่ไหมงั้นหลายคนมีบ้านมีรถใช้หนี้หมด happy หมดเลย มาจากพลังของคนทุนส่วนที่ทุกคนช่วยกันทำ งั้นอิชิตันผ่านสิบสองปีมาถึงวันนี้จริงๆประวัติมันมีเยอะมากจริงๆแล้ว ตั้งแต่วันแรกก็เจ๊งแล้วนะ เคยเคยโรงงานผมสร้างเสร็จยังไม่ได้ผลิตชาเขียวเลยผลิตน้ำเปล่าอยู่ตอนนั้นปี ห้าสี่ น้ำท่วม โอ้โห ผมกำลังเพลินกับการช่วยน้ำท่วมอยู่นะแต่ว่าผมสามารถกลับมาได้ก็คือกำลังใจและความเชื่อพลังของพนักงานน่ะทุกคนเป็นเจ้าของน่ะถ้าเป็นของผมคนเดียวทุกคนหนีหมดแล้วโอ้ยคุณตันเจ๊งแน่ๆโรงงานน้ำท่วมอะไรใช่ไหมทุกคนไม่ยอมอ่ะกลับมาฟื้นมาสร้างเราใช้เวลาแค่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดวันนะถ้าไปดูประวัติศาสตร์จริงๆนะโรงงานผมผลิตได้แล้วนะกลับมาตั้งเครื่องใหม่ตอนนั้นน่ะหลายโรงงานน้ำท่วมหมดอ่ะร้อยสิบเอ็ดวันอ่ะบางคนอย่างนี้บอกว่าบางคนจะตัดสินใจไม่ได้เลยว่าจะอยู่ อยุธยาหรือจะไปชลบุรีดีหรือจะไปย้ายโรงงานไปเวียดนามยังตัดสินใจไม่ได้เลยรอประกันอยู่ยังตัดสินใจผมตัดสินใจเลยซื้อเครื่องใหม่ไม่ได้รอประกันนะลุยแล้วเปิดอีกทีปุ๊บตอนที่ผมเปิดโรงงานคนอื่นยังไม่เก็บขยะเลย งั้นกำลังผลิตมันไม่มีมีผมคนเดียวเลยใช่ไหมแล้วจากการ ช่วยน้ำท่วมมันส่งผลกลับมาให้ผมแบบมหาศาลเลยก็วันที่น้ำท่วมหลังจากนั้นพบโอ้โหทุกคนมาช่วยผมหมดเลยใช่ไหมยอดขายแม้แม้กระทั่งตอนน้ำท่วมอ่ะช่างที่มาทำให้ผมนะ หลายคนอ่ะคุณตาไม่เอาตังค์นะอันนี้คิดฟรีแบบทุกคนอยากจะช่วยผมอ่ะ แรงแรงศรัทธามันเกิดขึ้นมันมันอะไรห้ามไม่ได้แล้วพอผมผลิตได้นะทุกคนช่วยกันซื้อช่วยกันขายอันนี้เป็นมาจากน้ำท่วมเลยเมื่อน้ำท่วมถึงทำให้ผมเสียหายต้องบอกเลยน้ำท่วมก็ทำให้ผมมีวันนี้ ปีห้าสี่น้ำท่วมผมได้ดีมารอบหนึ่งแล้วโควิดก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าโควิดจะไปยืดยาวถึงสามปี โควิดก็อีกหนึ่งครั้งในความภูมิใจแล้วรู้สึกดีใจมากเงินผมมีค่ามากเลยโควิดผมก็ใช้เงินไป สี่ห้าสิบ ล้านในการช่วยคนที่เป็นโควิดคือผมเอาตึกตรง อาร์ ซี เอ ทำเป็นศูนย์พักคอยธุรกิจอะปัญหาคือโอกาสนะวิกฤตคือโอกาสเมื่อช่วงนั้นน่ะเคยส่วนใหญ่แล้วก็คนท้อแท้เลิกไปอย่างเงี้ย อิชิตันถ้าเราไปดูยอดกำไรขาดทุนของเราอะเราเติบโตตั้งแต่ตอนโควิดนี่แหละ ก็กลับกันเหมือนกันว่าพอถ้าเราทำดีมีคนเข้ามาช่วยเรานะเราช่วยเขาเข้าช่วยเราเราไม่ได้หวังผลแต่สุดท้ายผลมันมาหาเราเองงั้นคือ วิกฤตไม่ได้ทำให้อิชิตันหรือทำให้ธุรกิจโรงแรมผมแย่ลงหรือธุรกิจส่วนตัวผมดีทุกอย่าง เพราะโรงแรมตอนโควิดจริงๆมันไม่มีคนพักจริงอยู่ แต่ผมเอาโรงแรมอิสตินตันที่เชียงใหม่ให้คนหมออยู่ ให้พยาบาลอยู่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นทุกครั้งที่คุณทำหลังจากโควิด หยุดปุ๊บโรงแรมผมเต็มผมยังเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งเลย นะเออน้องมาพักอิสตินใช่ไหม เออทำไมมาพักที่นี่รู้จักไม่เคยอ๋อหนูไม่เคยพักหรอกปกติหนูชอบพักแถวนู้นแถวนี้ชื่ออะไรแล้ววันนี้มาพักอิสตินเพราะอะไรหนูอย่ามาให้กำลังใจคุณตันเพราะคุณตันอะ ตอนโควิดเอาไปให้หมอและพยาบาลอยู่เห็นไหม ทำดีแล้วได้ดีใช่ไหมงั้นโรงแรมส่วนหนึ่งคือเราเราเราไปทำประโยชน์ให้คนอื่นด้วยอันนั้นไม่ได้สำคัญสำคัญกว่านั้นก็คือโรงแรมส่วนใหญ่ตอนโควิดบางคนก็เลิกถ้าคุณเชื่อ ในทฤษฎีนี้นะคือ เวลาคนอื่นเลิกเรา ไม่เลิกคนอื่นทำเราก็ทำนะคนอื่นเลิกเราไม่เลิกพอเวลาขึ้นปุ๊บเราคว้าก่อน คือผมเป็นคนที่ละเอียดเป็นคนคิดมากคิดน้อยคิดละเอียดถ้าคุณไปธุรกิจผมคุณจะเห็นว่าผมตั้งใจทำทุกที่สิ่งที่ผมทำไม่เหมือนกับคนอื่นต้องมีความแตกต่างถ้าไปโรงแรมผมจะรู้นิสัยผมเลยห้องนอนผมจะมีที่แขวนเสื้อผ้าสองอัน ปกติจะมีใช่ไหมให้แขวนสองอันอีกอันผมทำอันนึงสูงอันนึงต่ำลูกค้ามาเขียนเข้าไปคุณตัน ห้องนี้ติดผิดนะครับมันไม่เท่ากัน จริงๆไม่ผมตั้งใจครับ ติดสูงอันนึงต่ำอันนึงคือผู้ชายติดห้อยอันสูงผู้หญิงห้อยอันต่ำพ่อห้อยอันสูงเพราะว่าเราอยู่ห้องเดียวกันถึงไม่เป็นผัวเมียกันเราก็ไม่อยากใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเดียวกันถูกว่า อ่ะแล้วพอวันนี้เราแขวนเสร็จพรุ่งนี้ตื่นเช้าคุณจำได้เลยว่าผืนไหนของใครแต่ถ้าสูงกับต่ำแปลว่าอะไร ถ้าที่บ้านเมียคุณใหญ่กว่าคุณก็ให้เมียแขวนสูง ใช่ไหมคุณก็อยู่ต่ำนะผู้ชายสูงพ่อแม่ก็สูงลูกต่ำมันก็เป็นเล็กๆน้อยๆละเอียดนะโรงแรมผมเนี่ย พื้นจะไม่มีทางเปียกเวลาอาบน้ำหรือว่าไม่ไม่ลื่นล้มแน่นอนคือรายละเอียดอ่ะคือพระเจ้าอ่ะเพราะฉะนั้นการทำธุรกิจที่บอกว่าโอเคล่ะเรียนหนังสือดีๆเรียนให้เยอะๆก็ดีไม่เรียนก็สามารถประสบความสำเร็จได้เพียงแต่ลำบากกว่าแล้วผมไม่เห็นด้วยในการอย่าตามผมนะ จบอย่างน้อยจะปริญญาตรี แล้วไม่ว่าคุณจะจบด็อกเตอร์หรืออะไรนะสุดท้ายคุณไม่ได้ร่ำรวยจากวิชาการที่เรียนในโรงเรียนหรอกแต่คุณได้พื้นฐานในความคิดเฉยๆผมเรียนน้อยแต่ผมอ่านหนังสือผมฟังมาเยอะก็เหมือนกับเรียนหนังสือ เรียนนอกห้องเฉยๆอ่านหนังสือเยอะหรือฟังเยอะๆนะหรือไปเที่ยวเยอะๆมันเหมือนขุดคลองให้เราใหญ่ขึ้น วันที่ฝนไม่ตกคลองนี้ก็ไม่มีประโยชน์แต่วันไหนถล่มทลายฝนตกพายุเข้าใครคลองใหญ่เป็นคุณได้เปรียบรับน้ำได้เยอะแก้ปัญหาได้เยอะคลองเล็กก็ท่วมหรือเจ๊งแม้การอ่านหนังสือหรือหาประสบการณ์ไม่จำเป็นต้องอ่านเรียนหนังสือในโรงเรียนนอกโรงเรียนก็ได้ถ้าเรามีความรู้พอเจอวิกฤตเนี่ยอย่างผมว่าผมจะได้ดีตอนวิกฤตเพราะว่าคลองผมใหญ่ ผมรู้ว่า น้ำจะมาผมมีวิธีออกทางออกเพราะว่าผมอ่านหนังสือหรือว่าผมฟังมาเยอะ หรือทำงานเยอะๆผมหาแก้ผมแก้ปัญหาได้เร็วหรือทันเหตุการณ์ถ้าคุณแก้ไม่ทันมันก็เจ๊งแล้วไงแก้ทัน
เดี๋ยวก่อนคุณตันต้องฟังก่อน
นี่เราเริ่มโมโหแล้วนะเขาก็เจ๊งก่อนที่จะมาทำโรงแรมก็เจอโควิดซ้ำเคยกระเทือนไปเลยปึ้งเคยจบ
ผมรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดอ่ะคุณตันว่าผมผิดหมดเลย ทำไปก็เจ๊ง
ทุกอย่างนะเคยความศรัทธาความเชื่อที่เหลือก็เต็มไปด้วยปัญหาก็ไปแก้เอาทั้งชีวิตที่ผมทำงานน่ะ สะสมมามันก็คงมีประโยชน์มากแหละนะมากน้อย ผมรู้สึกว่าบางอย่างคือเสียดายนะหลายคนหรือหลายชีวิต เขาก็ประสบความสำเร็จแต่เขาก็ตายจบไปแล้วก็ไม่มีใครสืบทอด ความรู้ที่สะสมมา ผมก็อาจเป็นหนึ่งตัวอย่างเล็กๆที่ผมก็เจอปัญหาอุปสรรคแล้วผ่านไปได้ ผมเขียนหนังสือไป สามสี่ เล่มผมทำทอล์กโชว์สองครั้งที่บอกคนรู้จักเยอะๆบางทีเขาก็ชอบฟังแล้วรู้สึกแล้วจริงๆพวกนี้มันเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่ามากๆเลยอยู่กับเราตายไปเขาไม่เกิดประโยชน์เมียผมคิดว่าเลิกเลยรอดนะเป็นรายการที่ผมชอบมากแล้วผมก็อยากทำถ้ามีโอกาสทำไปเรื่อยๆเพราะว่าธุรกิจที่ผมไปช่วยเขาทำเนี่ยมันมันคือไปช่วยเขารอดหรือไม่รอดรอดมากน้อยมันก็แค่หนึ่งธุรกิจแต่จริงๆมีคนดูเป็นสิบล้านคน มันได้ความรู้กับคนอื่นเยอะๆเลยเป้าหมายอยู่ข้างหลังมากกว่าไอ้ธุรกิจที่ผมไปช่วยเขายกตัวอย่างแล้วกันโรงแรม G Hotel ที่เชียงใหม่ถ้าเขาไม่เจอผมนะเขาเปิดไปเขาเจ๊งแน่นอน แต่ผมไปช่วยเขาทำให้ประสบความสำเร็จก็เงินไม่เท่าไหร่หรอกมันก็เคยโรงแรมแค่มีแค่ยี่สิบห้าห้อง แต่คนที่ดูอ่ะเกิดเขาอยากทำธุรกิจโรงแรมเขาก็จะเข้าใจได้ว่าอ่า อย่าเติมตามรอยเขานะผมไม่ได้เก่งนะผมทำมาหลายโรงแรมแล้ว ผมชอบศึกษาผมเป็นคนละเอียดเรื่องเล็กๆผมเป็นคนที่ชอบดีไซน์ผมมีความเชื่อเรื่องดีไซน์ เพราะคนสมัยนี้เคยถ่ายรูปถ้าคุณไปดู G Hotel นะ เต็มไปด้วยดารานางแบบสวยๆลงไปถ่ายรูปที่สระว่ายน้ำลูกนี้ลูกเดียวสระว่ายน้ำลูกนี้สร้างลูกค้าเขาเต็มเกือบทุกวัน ตันแลนด์เหมือนก็เหมือนกันผมว่าตันแลนด์มันมีคุณค่ามากๆเลย ตันแลนด์ผมใช้เงินห้าสิบล้านทำมามีคนไปดูเป็นแสนคนเลย ก่อนเจอก่อนโควิดนะแล้วหลังจากโควิดปิดปุ๊บเรากำลังจะเปิดใหม่ในเดือนหน้าทำไมผมถึงทำแลนด์ผมว่าการน้ำท่วมผมภัยภัยพิบัติเนี่ยผ่านไปมันมันมันเหลือไว้มันเป็นประสบการณ์ นะเป็นความทรงจำที่ดีแล้วก็เตือนเราทุกคนจริงๆนะตอนนั้นน้ำท่วมเนี่ย มีคนดูดน้ำออกผมมาดูดน้ำไปเก็บ ผมเอาปลาไปเก็บไว้ด้วยแล้วผมก็มาขุดบ่อปลาแล้วปลาใส่เข้าไปมันปลาตัวนี้มัน มันหมุนเวียนไปไหนรู้นะไม่ได้ห้องน้ำที่ผมไปใช้ที่โรงงานผมยังเก็บไว้เรือลำนั้นที่ผม นั่งออกจากโรงโรงงานผมก็เก็บไว้ คนไปโรงงานอิชิตันดูตันแลนด์เนี่ย มันได้แรงบันดาลใจที่หน้าโรงงานเขียนไว้ว่าเริ่มใหม่ได้ถ้าหัวใจคุณไม่ยอมแพ้ วันนั้นน่ะถ้าหัวใจผมยอมแพ้เจ็บจบ พอผมสร้างเสร็จพบ สองพัน กว่าล้าน น้ำท่วมแล้วเจ๊งแน่นอน ผมยอมขายที่ไปแปลงหนึ่งแล้วผมสร้างให้เสร็จใหม่ผลิตได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดวัน แล้วผมก็ ประสบความสำเร็จมาถึงวันนี้ แม้โรงงานนี้ทุกคนไปพบกลับมาหัวใจบาน เฮ้ยเห็นไหมอุปสรรคอุปสรรคไม่ได้ทำให้เจ๊งทำให้คุณตามมีวันนี้ ตอนนั้นทุกคนไปพบอย่าไปดูเลยว่าไม่ได้ไปดูเทคโนโลยีอย่างเดียวโรงงานผมเป็นโรงงานที่ไฮเทคโนโลยีแต่สิ่งที่เขาอยากไปดูคืออะไรดูปลาดูห้องน้ำดูเรือดูที่นอนของผม นะดูแผ่นโฟมที่ผมพายเรือเข้าไป มันดูออกมาพบมันฮึดคุณตันยังทำได้เลยใช่ไหมมันเป็นแรงบันดาลใจ ที่สร้างให้เด็กๆนะโรงเรียนผมเข้าใจเลยครูผมก็เจอครูทำไมพามาบอกพาเด็กมาเด็กชอบมากเลยใช่ไหมบางคนที่ท้อแท้กลับไปพบฮึดสู้เลยเพราะเราเห็นตัวอย่างผมก็เป็นหนึ่งตัวอย่างเล็กให้เห็นว่าเอ๊ะ นะไอ้เจ๊งแล้วฟื้นกลับมาแล้วไม่ได้ฟื้นมาธรรมดานะผมอยู่แถวหน้าด้วยแล้วก็เป็นอย่างนี้นะ ทุกๆครั้งที่วิกฤตไม่ว่าจะต้มยำกุ้งหรือแฮมเบอร์เกอร์มีคนตายจากไป แต่ก็มีคนประสบความสำเร็จยิ่งกว่าเดิมเสมอ